วันนี้มาซื้อ,อยำมะม่วงสูตรแซ่บปูม้านะครับที่ตลาดห้วยขวางเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่งพี่เขาเปิดร้านประมาณหนึ่งทุ่มตอนนี้ประมาณทุ่มสิบนะครับก็ไปแล้วประมาณ30ิคิวได้คิวที่28นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคนจะเยอะหรือเปล่านะครับตามไปดูกันเลย ร้านสุดแซ่บเย็มมะม่วงปูมาอยู่ข้างหน้านะครับป้ายสีเหลืองเดี๋ยวเรามาข้ามถนนแล้วก็ไปดูดีกว่าว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคิวเยอะหรือเปล่า Obey what I say, don't complain. I don't wanna hear questions Follow my lead, I'm gonna buy you need to your knees if it's not a success. I'm about to teach you a lesson. I recommend you pay attention. This is my kingdom, you're stripped of all freedom. You want nothing but my possession. it's time. It's time. You say don't needs to know Whatever you say go I I'm not where control So hit me so for the remainder You were about to get changed If ever you feel you're in danger Just say the safe word I won't get angry now. I'm done being played I promise that I need ร้านยำแซบนะครับสุดแซบยำมะม,ม่วงปูมาตอนนี้มีคิวแล้วนะครับนี่คือลูกค้าที่ยืนรอกันนะครับก็มากลายคิวแล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูพี่เขาทำต่อนะครับไปดูเลย ได้มาแล้วครับ3ามถุงปูมากุ้งกั้งอย่างละถุงนะครับ2 7 0เจบาทนะครับ3ามถุงไปกินกันดีกว่านี่คือ,อยำมะม่วงกั้งนะครับรกั้งตัวโตๆได้กั้งทั้งหมด4ี่ตัวนะครับ